สร้างโลกให้สดใสใส่ใจรถของคุณ หยุดรถของคุณหากรถมีควันดำเพราะนั่นคือสัญญาณแห่งมหันตภัย ควันดำจากท่อไอเสียเกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพเพราะมีสารพิษกว่า สี่สิบ ชนิดที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งระบบน้ำมันไม่คล่องหม้อกรองอุดตันบรรทุกเกินทุกวันไม่สัมพันธ์เร่งเครื่องสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงยุ่งเหยิงหัวฉีดสปีดกำลังอัดต่ำหนำซ้ำประเก็นรั่วนี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ควันดำ ถูกจับและปรับรถเล็กสูงสุด หนึ่งพัน บาทรถใหญ่สูงสุด ห้าหมื่น บาทเพราะมีความผิดทางอาญาหยุดควันดำตั้งแต่วันนี้ด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบหัวฉีดงดบรรทุกเกินพิกัดจะช่วยกำจัดควันดำที่ทำลายสิ่งแวดล้อมให้หมดสิ้นไป รักรถรักโลกรักเราสู่ความสดใสในชีวิตควันดำมหันตภัยร้ายฆ่าคุณได้ร่วมด้วยช่วยกันลดควันดำเพื่อชีวิตที่ยืนยาวด้วยความรักและความปรารถนาดีจากหน่วยงานกรมควบคุมมลพิษและสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลา